เมื่อหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งได้บังเอิญไปสัมผัสกับหนังสือเวทมนต์เข้าจึงทำให้เธอได้รับพลังวิเศษมาโดยไม่รู้ตัวเรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Bureau of Magical Things มหัศจรรย์เวทมนต์อลเวง หลังจากที่ปีเตอร์ได้แอบอยู่ในร้านของแม็กเวลและเห็นว่าเขาสามารถเดินทะลุกำแพงได้ต่อมาปีเตอร์จึงไปหาไคล่าที่บ้านแล้วนำคลิปวิดีโอนั้นมาเปิดให้เธอดูเพื่อจะให้ไคล่าอธิบายความจริงทั้งหมดมาว่าแม็กเวลนั้นเป็นใครกันแน่ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้อัพคลิปไว้บนคลาวด์แล้วถ้าหากว่าไคล่าไม่ยอมบอกมาเขาก็จะเอาคลิปนั้นไปเผยแพร่ให้คนทั้งโลกได้เห็นทำให้ไคล่าจึงไม่มีทางเลือกและตัดสินใจยอมบอกปีเตอร์ไปว่าแม็กเวลนั้นเป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์กับเอลฟ์พอปีเตอร์ได้ยินแบบนั้นก็ขอร้องให้ไคล่าช่วยพาเขาไปดูที่หลังกำแพงทีเพราะเขาอยากรู้ว่าที่นั่นมันมีอะไรซ่อนอยู่ต่อจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึกไคล่าก็แอบพาปีเตอร์หายตัวเข้าไปที่ร้านขายหนังสือพร้อมกับพาเขาเดินทะลุผ่านกำแพงเข้าไปยังห้องสมุดเพื่อจะให้ปีเตอร์ได้เห็นห้องสมุดเวทมนต์ที่มันได้ซ่อนอยู่หลังกำแพงแต่ว่าจู่ๆลักซี่ก็ได้หายตัวเข้ามาในห้องสมุดเพราะถึงเวลาที่เธอจะต้องทำหน้าที่ของนางฟ้าแล้วไคล่าจึงรีบพาตัวปีเตอร์ไปซ่อนไว้ก่อนที่ลักซี่จะมาเห็นเข้าซึ่งในระหว่างที่ลักซี่กำลังทำการไล่เวทมนต์ของนางฟ้าอยู่นั้นปีเตอร์ก็พยายามจะมองหาตัวลักซี่แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถมองเห็นได้เพราะตอนนี้ลักซี่กำลังล่องหนอยู่จนปีเตอร์นั้นเผลอไปทำหนังสือเล่มหนึ่งหล่นลงบนพื้นทำให้ไคล่าก็เลยรีบออกไปหาลักซี่แล้วแกล้งบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อจะดูของวิเศษชิ้นใหม่ที่เพิ่งถูกส่งมาถึงและในขณะที่ปีเตอร์กำลังแอบซ่อนตัวอยู่นั้นเขาก็เห็นว่าหนังสือที่ตกอยู่ตรงหน้ามันกำลังเปลี่ยนภาพปกได้เองพอปีเตอร์ลองเปิดดูแล้วเอามือไปสัมผัสกับมันจู่ๆเขาก็ถูกดูดเข้าไปข้างในหนังสือและโผล่เข้าไปยังป่าแห่งหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะหาทางกลับออกไปได้ยังไงซึ่งในระหว่างนั้นพอไคล่าได้หันกลับไปดูปีเตอร์อีกทีก็เห็นว่าตอนนี้ปีเตอร์ได้หายตัวไปซะแล้วจนกระทั่งพอเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมาไคล่าที่เผลอหลับไปในห้องสมุดพอตื่นขึ้นเธอก็พยายามจะตามหาตัวปีเตอร์ต่อเพื่อจะได้รีบพาเขากลับออกไปจากที่นี่แต่ว่าทันใดนั้นลิลลี่กับลักซี่ก็ได้เข้ามาถึงที่ห้องสมุดแล้วลิลลี่ก็บอกว่าวันนี้อาจารย์แม็กเวลจะออกไปทำธุระที่อื่นเลยฝากให้เธอเป็นคนไปเฝ้าร้านหนังสือให้แทนซึ่งไคล่าก็รีบบอกให้ลิลลี่ออกไปดูแลร้านได้แล้วและพยายามจะให้ลักซี่ออกไปกับลิลลี่ด้วยจากนั้นเมื่อลิลลี่ได้ออกไปที่ร้านขายหนังสือของแม็กเวลแล้วลักซี่ก็ถามว่าไคล่ากำลังปิดบังอะไรไว้อยู่เพราะดูเหมือนว่าไคล่าจะไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแถมยังทำตัวแปลกๆพร้อมกับคิดจะไล่ให้เธอออกไปจากที่นี่อีกทำให้ไคล่าก็เลยยอมสารภาพความจริงว่าปีเตอร์เพื่อนของเธอนั้นดันไปเห็นแม็กเวลตอนที่เดินทะลุผ่านกำแพงเข้าและเขาก็ได้ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้พร้อมกับขู่ว่าจะเอาไปแฉ ถ้าหากเธอไม่ยอมพาเข้ามาดูที่ห้องสมุดแห่งนี้ ซึ่งพอลักซี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจมาก ที่ไคล่าพาคนแปลกหน้าเข้ามาที่นี่ และบอกให้รีบหาตัวปีเตอร์เพื่อลบความทรงจำของเขาเดี๋ยวนี้ แต่ไคล่าก็บอกว่าตอนนี้ปีเตอร์หายตัวไป และเธอก็พยายามตามหามาทั้งคืนแล้ว จึงขอร้องให้ลักซี่มาช่วยเธอตามหาด้วย ส่วนทางฝั่งของปีเตอร์ที่ตอนนี้กำลังติดอยู่ในหนังสือ ในระหว่างที่กำลังเดินไปเรื่อยๆ เขาก็เจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังทำบางอย่างอยู่ แต่ว่าทันใดนั้นปีเตอร์ก็เผลอไปเหยียบโดนใส่กิ่งไม้จนทำให้เกิดเสียงดัง ชายคนนั้นจึงรู้ตัวเข้าแล้วถามว่าใครกำลังอยู่ตรงนั้น พอปีเตอร์ออกไปหาและพยายามขอความช่วยเหลือ บอกว่าตอนนี้เขากำลังหาทางกลับบ้าน แต่ว่าชายคนนั้นกลับคิดว่าปีเตอร์เป็นคนที่แม่มดชั่วร้ายส่งตัวมา แล้วเขาก็ทำการปรบมือพร้อมกับกระทืบเท้า เพราะเชื่อว่าการทำแบบนี้เป็นวิธีไล่แม่มด ซึ่งปีเตอร์ก็พยายามอธิบายว่าเขากำลังเข้าใจผิด แต่ว่าชายคนนั้นก็ไม่ยอมฟังเลยทำให้ปีเตอร์จึงคิดจะหนีออกไปจากที่นี่ก่อน แต่ว่าจู่ๆก็ได้มีชายอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาจากข้างหลัง แล้วจับตัวปีเตอร์ไปขังเอาไว้ในกรงทันที ส่วนทางฝั่งของไคล่ากับลักซี่ ในขณะที่กำลังตามหาตัวปีเตอร์อยู่ในห้องสมุด อิโมเจนกับดาร่าก็ได้เดินทางเข้ามาถึง แล้วเริ่มทำงานที่อาจารย์แม็กเวลได้สั่งทิ้งเอาไว้ ว่าให้ทำรายชื่อบัญชีเกี่ยวกับของวิเศษที่ถูกส่งมาเมื่อวาน แล้วดาร่าก็เอาหนังสือที่ปีเตอร์กำลังติดอยู่ข้างในนั้นไปไว้ที่ชั้นวาง ซึ่งไคล่ากับลักซี่ก็ปรึกษากัน ว่าถ้าหากอิโมเจนกับดาร่ายังอยู่ที่นี่ พวกเธอก็คงไม่มีโอกาสได้ตามหาปีเตอร์แน่ ไคล่าจึงเดินไปที่กล่องใส่ของวิเศษ แล้วแอบปล่อยให้โพโก้สติ๊กมันหลุดออกมาจากกล่อง พร้อมกับแกล้งทำเหมือนกับว่าถูกมันพาให้หายตัวออกไปข้างนอก ซึ่งพอดาร่ากับอิโมเจนเห็นแบบนั้น ทั้งสองก็พากันหายตัวตามออกไปเพื่อจะช่วยไคล่า ทำให้ลักซี่จึงใช้โอกาสนี้ในการตามหาตัวปีเตอร์ต่อ ส่วนไคล่าที่พอออกมาข้างนอกแล้ว เธอก็รีบเอาโพโก้สติ๊กอันนั้นไปซ่อนไว้ที่ถังขยะ ซึ่งดาร่ากับอิโมเจนที่พากันตามมาหา ไคล่าก็บอกว่าตอนนี้โพโก้สติ๊กมันได้หนีไปแล้ว ดาร่าก็เลยบอกว่าเราควรจะกลับไปที่ห้องสมุดก่อน เพราะบางทีลักซี่อาจจะรู้วิธีควบคุมมันได้ แต่พอไคล่าได้ยินแบบนั้น เธอก็พยายามห้ามไม่ให้ทั้งสองคนกลับไปที่ห้องสมุด บอกว่ามันอาจจะทำให้เสียเวลา ซึ่งเธออยากจะให้ลองแยกกันออกตามหาดูก่อน แล้วไคล่าก็บอกให้ดาร่าออกไปหาด้วยกันกับเธอ ต่อจากนั้นในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินกันอยู่ ไคล่าก็แกล้งทำเหมือนกับว่าเธอเห็นโพโก้สติ๊กอยู่ตรงหน้า จึงบอกให้ดาร่าลองตามไปดูตรงนั้น ส่วนเธอจะอ้อมไปข้างหลังเพื่อไม่ให้มันหนีไปได้ และเมื่อดาร่าได้ลองตามไปดูที่ไคล่าบอก ไคล่าก็แอบหายตัวกลับไปหาลักซี่ที่ห้องสมุดทันที ซึ่งตอนนี้ลักซี่ก็ยังหาตัวปีเตอร์ไม่เจอเลย แต่ว่าในระหว่างนั้นบันไดมันก็ได้เข้ามาหาทั้งสองคน และพยายามจะบอกบางอย่าง จากนั้นมันก็พาให้ทั้งสองตามไปดูที่ชั้นหนังสือ พร้อมกับมีหนังสือเล่มหนึ่งเลื่อนออกมาหา และเมื่อไคล่าได้ลองเอาหนังสือเล่มนั้นลงมาดู ลักซี่ก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้มันสามารถดึงเอาคนอ่านให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อเรื่องได้ เธอจึงคิดว่าบางทีปีเตอร์อาจจะกำลังอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ลักซี่จึงบอกให้ไคล่ากลับไปหาอิโมเจนกับดาร่าก่อน ส่วนเธอจะหาวิธีช่วยปีเตอร์อยู่ที่นี่เอง จากนั้นเมื่อลักซี่ได้เปิดหนังสือเล่มนั้นดู ก็เห็นว่าตอนนี้ปีเตอร์กำลังติดอยู่ในหนังสือจริงๆ แถมเขายังถูกจับตัวขังเอาไว้อีกต่างหาก ลักซี่จึงตามเข้าไปในหนังสือเล่มนั้น แล้วใช้เวทมนต์ของเธอขู่พวกตัวละครในหนังสือ ที่ตอนนี้กำลังจับปีเตอร์ขังอยู่ จนทำให้ชายสองคนนั้นคิดว่าเธอคือแม่มด และพากันหนีไปซ่อนตัวทันที จากนั้นลักซี่ก็รีบใช้เวทมนต์ทำลายกุญแจเพื่อช่วยปีเตอร์ออกมาจากกรง ซึ่งในระหว่างนั้นชายสองคนก็กำลังจะพากันเข้ามาจับตัวลักซี่ แต่ว่าพอปีเตอร์ได้พูดคำว่าแม่มดออกมา ชายสองคนนั้นก็พากันปรบมือกระทืบเท้าที่เป็นการแสดงท่าทางไล่แม่มด ทำให้ลักซี่กับปีเตอร์จึงรีบใช้โอกาสนี้พากันหนีออกไปจากหนังสือ ส่วนทางฝั่งของไคล่าที่ตอนนี้ได้กลับไปหาดาร่ากับอิโมเจนอีกครั้ง ทันใดนั้นทั้งสามคนก็เห็นโพโก้สติ๊กที่มันได้โผล่ออกมา ดาร่ากับอิโมเจนจึงทำการใช้เวทมนต์หยุดมันเอาไว้ทันที ซึ่งพอไคล่าเห็นแบบนั้นเธอก็รีบหายตัวกลับไปที่ห้องสมุด และก็เห็นว่าตอนนี้ลักซี่ช่วยปีเตอร์ออกมาได้แล้ว ไคล่าจึงรีบพาปีเตอร์หายตัวออกไป ก่อนที่พวกดาร่าจะพากันกลับมาเห็น ต่อจากนั้นไคล่ากับลักซี่ก็พากันไปคุยกับปีเตอร์ ว่าการที่มนุษย์ธรรมดาเข้าไปเกี่ยวข้องกับเวทมนต์มันจะทำให้พวกเธอต้องเดือดร้อนไปด้วย ดังนั้นลักซี่จึงจะต้องลบความทรงจำของปีเตอร์ทิ้งไป ซึ่งปีเตอร์ก็ยอมรับในความผิดของตัวเอง เพราะเขาไม่น่าบังคับให้ไคล่าทำแบบนั้นเลย และจะปล่อยให้ลักซี่ลบความทรงจำของเขาโดยที่ไม่ขัดขืน พร้อมกับมอบสร้อยคอรูปหัวใจให้เป็นของขวัญ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ลักซี่ยอมเสียสละเข้าไปช่วยเหลือเขา แต่ว่าพอลักซี่เห็นว่าปีเตอร์ไม่ได้เป็นภัยอะไรต่อพวกเธออีกแล้ว เธอก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ลบความทรงจำของปีเตอร์ แล้วลักซี่ก็เดินกลับออกไปจากที่นั่นทันที โดยที่ยังปล่อยให้ปีเตอร์จำเรื่องทุกอย่างได้อยู่ ทำให้ปีเตอร์จึงรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่เขาจะยังมีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ และจะได้ไม่ลืมเรื่องที่ลักซี่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้